สวัสดีครับ วันนี้มาเจอก้องดีเซลครับผม นี่เลยครับ มาแล้วครับ คอมเมนต์ 4-5 คนนะ ว่ารีวิวให้ดูด้ามพ่นยาหน่อย หัวเนี่ยครับดูครับ หัวพ่นยาของผมเป็นตราเสือนะ ก็ใช้งานมาระดับหนึ่งแล้วครับก็ไม่ได้รีวิวเลย วันนี้ว่างครับก็ตัดหญ้าสวนทุเรียนเพิ่งเสร็จ ไปเอา ตัว ด้ามเสือมาให้พี่ๆดูกัน ผมก็ซื้อด้ามใหม่ซื้อหัวพ่นยาใหม่แล้วก็มา ซื้อด้ามใหม่ของ ยกชุดนะ ลงทุนไป ตัวนี้1,100ไอตัวนี้400กว่าบาท ก็ตีว่า1,500นิดๆ ดีกว่าเดิมไหมครับ ก็เบากว่าเดิมครับเป็นมีเนียมนะไม่เทอะทะครับง่ายกว่าเดิม พูดถึงความแรงเหรอครับ ความแรง10ให้85กันแล้วกัน ไม่ให้100นะถ้าให้100ต้องเป็นด้ามไอตัวมาเทนของผมตัวจีจ้าตัวเล็กกระจิบดิดไอแรงครับ แต่ตัวนี้ถามว่าทำไมถึงชอบตัวนี้แหละครับหนึ่ง ความฟุ้งความไกล ผมไม่ยกให้ตัวนี้ตัวเก่านะ มันจะฟุ้งไปด้านหน้า มันจะฟุ้งเลยแต่ตัวนี้ครับ มันจะฟุ้ง แบบนี้เดี๋ยวให้ดูอธิบายนะ มันจะฟุ้งเนี่ยครับมันจะแหลมไปข้างหน้ามันแรกก็มันจะไปบานนัวปลายข้างนอก ผมก็เลยชอบมาดูหัวกันนะ หัวครับหัวใช้อะไรไปแล้ว ดูสภาพกัน นี่ครับเป็นคล้ายๆ ตัวนี้มันเป็นไม่ใช่ หัวเซรามิกนะมันเป็นหัวสแตนเลสธรรมดานี่นะครับไม่ใช่เซรามิกเหมือนกับมาเทนตัวนี้เป็นหัวสแตนเลสธรรมดาธรรมดาเลยครับแต่ว่า ผมคิดว่านะถ้าอยากให้ดีก็ต้องเป็นหัวเซรามิก เปลี่ยนหัวเซรามิกคงจะดีกว่า ตัวนี้มันคงจะไม่กัดกร่อนหรอกครับเพราะว่ามันเป็นสแตนเลส มันไม่ใช่เป็นเหล็กมันเป็นสนิมไง ถ้าเป็นเหล็กก็เป็นสนิมใช้ไม่ได้ครับ ก็ใช้งานมา3 ครั้งแล้ว ถูกใจครับ แรง ผมคิดว่านะมันแปลกตาตรงที่มันมีถังลมนี่แหละ ถังลมเนี่ยครับมันแปลกนี่ มันทำมาธรรมดานะมันจะมีแต่ด้ามเหมือนกับมารุยาม่า มันไม่มีถังลมนะ แต่ความแรงอ่ะคงจะเทียบเท่ามารุยาม่าไม่ได้หรอกครับ อันละพันกับอัน3,000นะครับมันเทียบกันไม่ได้ห่างกัน หนึ่งครับผมไม่ใช่สายยางแล้วนะผมก็ไปซื้อเข็มขัดมารัดหัว นี่ครับรัดกับติดไปเลยไม่ต้องใช้สายยางครับลงทุน เข็มขัดแล้วก็มานี่ครับก็ ระยงระยางสายแบบนี้ ผมคิดเองนะ ผมก็เลยเอาสายมาเนี่ยแล้วก็เวียนเพราะว่าผมเนี่ย ไม่ต้องพับเยอะไงนี่ครับดู แบบนี้วนปุ๊บมานี้ปุ๊บลงมานี่พอดี เข็มขัดครับผมใช้เข็มขัดรัดหมดเลย ไม่ได้ใช้ตัวไอ้ กิ๊บล็อกแบบที่เขาปั๊มนะที่เขาเย็กเอาใส่อะ ผมก็ไม่ได้ใช้แบบนั้นเพราะว่าไม่มี ผมก็ไปซื้อเข็มขัดตัว12 บาทครับมาใส่ ก็ถามว่าดีไหมล่ะครับ ก็บูท50น้ำไม่ไหลออกนะครับ มันก็ดีนะผมก็ใช้กระดาษ ผ้าพันเกลียว พันใส่แบบนี้ มากรอบใส่แต่ท่านใดที่ว่าเป็นทุเรียนสาวนะมันกับทุเรียนไม่ใหญ่ทุเรียนแบบนี้นะต่ำๆแบบนี้ก็คงไม่ต้องต่อด้ามครับไอ้ตัวนี้เอามือ ฉีดได้ถึงหมดเลยไม่ต้องต่อด้ามยุ่งยากเหมือนของผมแต่ของผมเนี่ยครับเป็นทุเรียนแบบนี้ลูกพี่ดูครับ แล้วมันจะไปถึงได้ยังไงล่ะเนี่ยดูสิ แต่ละต้นแต่ละต้นฮะเสาไฟฟ้ายังอายนะของผมนะ ก็ทุเรียนสูงครับ ใครมาเห็นก็ว่าทำได้ยังไงทำทุเรียนได้เป็นหนอนก็ เน้นต่อด้ามครับผมมีทั้งหมด3ชิ้นนะ3ด้าม1ปืน2ไอ้ตัวนี้3แล้วก็มาเท่นแต่ด้ามมาเท่นเนี่ยครับผมใช้เป็น ไม้ไผ่ต่อด้ามยาวแต่ตัวนี้มาดูความแรงกันไปสตาร์ทเครื่อง เดี๋ยวคลิปนี้ผมสตาร์ทนะเดี๋ยวไปดูกันแล้วก็ปรับ boost มาดูกันครับ ปึ๊บ ดู ปรับ boost 50ครับ ดูครับ มายกนี่ ดู นี่ครับ ดูความแรงนะ ก็รีวิวให้ดูแล้วครับ เดี๋ยวไปดู boost นะผมปรับไปเท่าไหร่ครับ ผมปรับ boost เต็มกราฟ50แล้วดูครับความฟุ้ง นี่ ดูนะ นี่ครับ มันจะฟุ้งเนี่ยครับ มันจะไปบานอยู่ข้างหน้า มันจะไม่เหมือนอันเก่าของผมนะ อันเก่าของผมเนี่ยมันจะบานตรงนี้เลยแต่อันนี้ด้ามเสือตัวนี้ครับ มันจะบานไปข้างหน้า ดูครับแล้วก็ไปดูใบทุเรียนนะ ใบทุเรียนเนี่ยครับมันจะไม่แตกเลย มันจะเป็นละอองดีมากใบทุเรียนจะไม่แตกผมฉีดนะผมถูกใจมาก ไม่แตกไม่มีอะไรเลยเหมือนเราจะปรับ ให้บานขึ้นเราก็ไปปรับตัวท้ายแต่ผมขี้เกียจไปตั้งแล้วผมก็ให้ดูแบบที่ผมใช้แบบนี้เลย เนี่ยดูครับความไกลนะ ดูครับฟุ้งโคตรไกลอ่ะดูครับฟุ้งไปนู่นเลย เนี่ยครับ นี่ดูความแรงครับ นี่โคตรฟุ้งโคตรดี สุดยอดเลยนี่ครับ ให้ดูกันยาวๆไปนู่นนี่ นี่ครับ นี่ ดูใบทุเรียนนะไม่มีแตกครับ ราคา1,100คุณภาพครับแก้ว ดูครับเนี่ย นี่ ดูความฟุ้งนะบูท50ครับ ถ้าใครที่ว่าบูท60นะผมว่าน่าจะแรงกว่านี้ครับ ดูความแรงครับดู ขึ้นปลายเลยเราลงมาดิ นี่ครับ ปิดครับปิดเครื่อง ป๊บ นี่ครับ รีวิวให้ดูเลยนะ ขอกันมาหลายคนครับ ใครที่เป็นทุเรียนสาวนะโอ้โหโคตรสบายเลยครับ ถ้าใครใช้ด้ามเสือตัวนี้นะ ด้ามเสือ สีเขียวครับ ผมคิดว่ามันคงจะแรงเพราะว่าทางลมนี่แหละครับ ก็ประทับใจครับระดับหนึ่งเลย อันเก่าเนี่ยครับใช้ไม่ได้ ผมก็เลย ซื้อตัวนี้มา แต่ถ้า มีงบนิดนึงก็ข้ามไปมารุยาม่าเลยครับ มารุยาม่านี่ที่หนึ่งครับความแรงความเสถียรนะแต่ถ้าใครที่ว่างบน้อย แต่ว่าอยากได้คล้ายๆมารุยาม่าเนี่ยครับดูครับใบทุเรียนไม่มีแตกสักเส้นสักใบเลย มันจะเป็นละอองแล้วก็มันจะไปแตกข้างหน้ามันจะเป็นฟอง สวย ก็ พี่เขาถามมาผมก็จัดให้นะนี่ครับ ดูครับผมทำสาวไว้ต้นนี้ อนาคตคงจะสวยนะอนาคตนี่ทำสาวทุเรียนแก่ ทุเรียนต้นนี้สูงกว่าเสาไฟฟ้าครับน่าจะเสาไฟฟ้าแรงสูงนะตอนนี้ เสาไฟฟ้าแรงสูงครับแมงโคสูงเลยอะ โอเคครับประมาณนี้ครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ ผมก็รีวิวให้ดูแล้วครับตอนใช้งานจริงก็ดีมากๆใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคอมเมนต์มาครับอยากดูแบบไหนอีกจะให้ตลอดครับสวัสดีครับ